สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีเช้าวันอังคารวันพุธเนาะวันนี้วันพุธที่ 27 นะคะ กันยายน 2566 นะเอามาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ หุ้นมัดรวมวันนี้ตัวเด่นแอดให้ 789 612 นะคะ 789612 วิ่งรูด 7 นะคะ ฟัน 7 วันนี้แอดได้คำนวณตัววิ่งรูดได้ตัวเดียวคือ 7 นะคะทุกคน จับวินในตารางก็คือ 7887 7667 1221 8998 7997 6886 7117 แล้วก็ 8228 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 7788 ตัวเจาะก็จะมี 7887 7667 8998 แล้วก็ 7117 นะคะหรือใครจับวินในตารางตัวเด่นเทียให้ไปก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ 8 ก็มาเยอะอ่ะ เดี๋ยวแอดแถมให้ 8 อีกหนึ่งตัวเนาะ ลองดูนะคะทุกคน วิ่งรูด 7 กับ 8 นะคะทุกคน ประมาณนี้ แต่ว่าแอดเน้นฟัน 7 นะคะ ลองเอาไปจับบินดูนะคะทุกคน 78 นี่มาเยอะมากเลยนะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนเด้อ ไปแล้วจ้า